วันนี้ก็จะ มาพูดคุยเกี่ยวกับ วิธีหาเงินในเกมนี้นะคะ แต่ว่า เงินในเกมนี้มันจะได้มาน้อยนะคะ ก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แต่ดิฉันกดไปแล้วตอนเช้านะคะ ตรงนี้ก็จะได้มานิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนมากมันจะได้มาที่จากเกาะสวรรค์นะคะ เนี่ยนะคะ เงินตรงนี้นะคะ เนี่ยคุณต้องสร้างตัวนี้ คุณต้องสร้างเหมืองทองไว้นะคะ เหมืองทองมันสร้างได้2อันนะคะ ตรงนี้ที่ฉันยังเข้าไม่ได้นะคะ เกาะเมคา เพราะว่าดิฉันยังไม่มีฮีโร่ผู้ก้าวข้ามสักตัวเลยนะคะ นี่นะคะ สร้างเหมืองทองไว้2อันนะคะ แล้วก็อัปเกรด อันนี้อัปเกรดเต็มแล้วนะคะ แล้วก็กดรับทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าเวลามันเต็มมันจะได้ประมาณ10ล้านนะคะ ถ้าเวลามันเต็ม 2ตัวรวมกันจะได้10ล้านนะคะ คือมันจะได้ไม่เยอะนะคะ ตังในเกมนี้ แล้วก็มีจากตรงนี้นะคะ กิจกรรมรายเดือน แล้วก็พื้นที่แตกแยก พื้นที่แตกแยกนี่คือได้เยอะ แต่ว่ามันเดือนละครั้งอะเนาะ ถูกไหมอะ ฉันไม่รู้ ฉันไม่มั่นใจนะว่าเดือนละครั้ง แต่ฉันคิดว่าน่าจะเดือนละครั้ง เนี่ยคูณดาวมันอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ที่ฉันไม่ผ่านนะคะ ด่านที่8 คือด่านที่8กับด่านที่9เราไม่จำเป็นต้องผ่านนะคะ ถ้าเคลียร์ ตรงไหนล่ะ เนี่ย เดี๋ยวนะคะ ใช่ เนี่ยเคลียร์ตรงนี้นะ มันให้เคลียร์ถึงแค่ด่านที่7นะคะ เคลียร์ stage 7นี่ไงคะ stage 7 in นะ Broken Space มันให้เคลียร์ถึงด่านที่7เนี่ยค่ะ เนี่ย คือด่าน8มันยากนะคะ มัน ที่ฉันเห็นใน YouTube ใน ช่องอื่นเขาทำง่ายนะคะ แต่ว่า เหมือนกับว่าเขามีโบนัส ค่าเลือด ค่าอะไรต่างๆหลายอย่าง มันก็เลยผ่าน แล้วก็ต้องใช้ตัวแดงๆนะ ตัวฮีโร่ตัวสีแดงนะ ตัวที่เป็นเหมือนกบนะ สีแดงๆ2ตัวมันถึงจะผ่าน ด่านนี้มันจะยากอยู่ โอ้ยไหนล่ะ เนี่ยนะคะ ด่านนี้ก็ได้ไป9ล้านอ่ะ ด่านที่2ได้ไป15ล้านเห็นไหมคะ ด่านที่2ได้ไป15ล้าน มันก็จะได้อย่างอื่นไปด้วยนะคะ เยอะอยู่ แต่มันประมาณเดือนละครั้ง ด่านที่3ได้24ล้าน ด่านที่4ได้40ล้านอ่ะ ด่านที่5ได้62ล้านนะคะ ด่านที่6ได้100ล้าน ด่านที่7ได้160ล้าน เนี่ยแค่นี้ ด่านที่8ไม่เคลียร์ก็ได้170ล้าน ถ้าคุณเก่งคุณก็เคลียร์ไป ค่ะ มันก็มีแค่นี้แหละ เงินในเกมนี้นะ ก็หายากอยู่ ตรงนี้ก็ได้เล็กน้อยเนี่ย อันนี้ได้นี่4,800,000 ประมาณนี้ ก็คุณต้องกดรับตลอดนะ กดรับ วันหนึ่งคุณต้องเข้าเกมประมาณสัก3ครั้งนะ 3ครั้งห่างกัน แบบระยะประมาณเท่ากัน แล้วคุณก็ไปกดรับตังค์ คือกด ไม่ต้องกดบ่อยก็ได้ มันจะรวมไว้ แต่มันจะมี limit ของมันอยู่นะคะ ฉันถึงบอกให้คุณเข้าประมาณ3ครั้ง มันจะมี limit แบบเต็มของมันนะคะ คุณต้องมากดสัก2ครั้งก็ได้ต่อวัน ตรงนี้ก็ได้อยู่ ตรงนี้ก็ได้ตังค์อยู่ ถ้า ผู้เริ่มเล่นใหม่นะ ตัวนี้จะได้ตังค์ถือว่าเยอะ ตรงหอคอยเนี่ย แต่สำหรับดิฉันเนี่ยเกาะสวรรค์คือโอเค เพราะมันได้ทุกวัน ทุกวันแล้วก็เนี่ยถ้ามันเต็มมันจะประมาณ2อันก็2อันเนี่ยก็คือ 10M ไง 10M แล้ววันหนึ่งมันจะเต็มสักประมาณ ฉันไม่มั่นใจว่ามัน วันหนึ่งมันจะเต็มประมาณเท่าไหร่ ก็คือมันจะมี limit ของมันนะก็ให้มากดรับบ่อยๆเหมือนกันตัวนี้นะ มากดรับบ่อยๆนะคะ ก็แค่นี้แหละ ตัวนี้มันก็ตังมันก็ได้ไม่เยอะนะ เนี่ย ได้ไม่เยอะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็จากตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ตังค์เวลาคุณเดี๋ยวนะคะ เวลาคุณผสมฮีโร่เนี่ย ผสมฮีโร่คุณก็ได้ตังค์ฮีโร่9ดาว 6ดาว 5ดาวก็ได้ตังค์ เนี่ยนะคะ แต่มันก็ได้ไม่เยอะนะเนาะ ก็สะสมไปเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้5ดาวเนี่ย5ดาวก็ได้แค่ M เดียวเนี่ย 1000K ก็คือ 1M นะคะ ก็คือ1ล้านนั่นแหละ เนี่ยก็ได้ไม่เยอะหรอก ก็ประมาณนี้นะคะ บัดดีค่ะ